MotorBee Slow Ride Indy อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ YouTube Channel นะครับ อย่าลืมเข้ามาฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้กับ MotorBee ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูการประกอบเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะฮะ เป็นรุ่นตอนนี้ที่จะทำการประกอบให้ดูนะครับ เป็นรุ่น นี่เลยครับ ซี จี สองหกศูนย์ ของ BELARA นะครับ นะเดี๋ยวจะมารีวิวการประกอบสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ซื้อสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วประกอบไม่เป็นนะครับ แต่รุ่นก็จะแต่งกันไปนะครับแต่วันนี้เราจะใช้ตัว รหัสเครื่องนะครับสองหกศูนย์ มาประกอบให้ดูนะครับ ข้างต้นน็อตที่เขาแถมให้ก็มีประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ อะไรก็จะใส่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตั้งศูนย์ไปนะฮะ แล้วก็น็อตนะฮะใส่ ตอนนี้จะมีน็อตนะครับที่เป็นขนาดสั้นๆอยู่อย่างเงี้ยสี่ตัวก็คือใส่ตรงนี้ได้เลย นะครับผม มาดูมือจับนะฮะ นี่ครับ ประกอบไม่ยากครับประมาณสิบนาทีนะฮะที่เราประกอบกันนะครับแต่หากท่านไม่ชำนาญก็สิบห้าทีครับ พยายามจัดแจงเรียงน็อตให้ดูแบบเป็นระเบียบมันมีน็อตทั้งหมดหกตัวครับที่แถมมาให้จะมีตัวเครื่องหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีตรงที่บางใบหนึ่งชุด นะฮะ นี่ สำหรับใครที่สนใจ C ไอตัว BELARA ซี จี สองหกศูนย์ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ นะฮะ น้ำหนักเบากำลังเครื่องก็ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับเครื่องบอดี นะครับ การประกอบไม่ยากครับขันน็อต เครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่เขาจะแถมอุปกรณ์พื้นฐานมาให้หมดเลยนะครับครบครับ ประแจที่เขาแถมให้เนี่ยแทบจะถอดเครื่องได้ทั้งเครื่องครับ นะ แทบจะไม่หาไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มครับอาจจะใช้หาไขควงไขควงดีๆหน่อยส่วนหกเหลี่ยมนี่ก็พอใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อืม นี่ครับ มาแล้วครับขั้นตอนต่อไป นะฮะก็คือการใส่บางใบนะครับผม มาดูครับ ผ่านไปประมาณสักสองนาทีเองครับนี่ใกล้แล้วนะฮะ ใส่บางใบนะหรือว่าหลายคนอาจจะใส่แฮนด์ก่อนก็ได้ครับแต่วันนี้เราใส่บางใบก่อนเพื่อที่ได้แบบมีที่รองจะได้เอ่อระดับดีๆหน่อยนะครับ ก็พอหลังจากที่เรา ใส่น็อตเสร็จนะครับเราก็ขันด้วยหกเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านอยู่เชื้อไว้ชาตินะฮะ ไปไหนก็ตามแต่ใส่แมสด้วยนะฮะพนักงานไม่ก็หมเราทุกคนนี้ใส่แมสทุกคนนะฮะ ต่อไปก็เนี่ยครับใส่แฮนด์ครับ ตัวนี้จะมีข้อในเรื่องอันนี้ครับทิปนิดหนึ่งครับก็คือว่าในเรื่องของตัวแฮนด์เขาเนี่ย กับตัวเครื่องอ่ะเขาจะถอดสายนะครับก็อาจจะต้องใส่สายครับตอนนี้ระบบเครื่องนะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์ไดเฟรมนะครับแยกน้ำมันขึ้นนะครับผม นะให้น้ำหนักที่เบานะครับกันก็มีตัวอันนี้ฟิต นะครับหมุนไม่ได้นะครับ แต่ก็คือว่าตัวเครื่องของไอตัวข้อดีของไดเฟรมพวกนี้มันสามารถหมุนรอบทิศอยู่ในทิศทางไหนก็เครื่องติดนะครับ และเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะไม่ต้องใส่น้ำมันเครื่องครับผสมน้ำมันออโต้ลูกแค่นั้นพอ นะครับผม นี่ก็ตั้งศูนย์นะครับ ต่อดูนะฮะ
แค่ตัวนี้มีแต่ว่าใส่
พยายามแหย่เข้าไปครับตรงนี้จุดไฮไลท์นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราพยายามตั้งไม่ต้องเปิดหมดก็ได้หรือว่าใครอยากเปิดหมดก็ได้แต่เอาง่ายๆครับไม่ต้องเปิดหมดและให้มันตั้งได้อยู่ในระดับ ที่อยู่กึ่งกลางนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ประกอบใส่เข้าไปนะฮะดูคลิปนี้ ก็อาจจะทำเป็นบ้างหรือว่ายังยังงงอยู่ก็เปิดดูวนซ้ำๆไปนะฮะหรือจะดูคลิปอื่น เสริมเติมแต่งเข้ามาก็ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับดูไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหูช้างนะฮะ สองหูเลย อ่า ดูการประกอบ มีแค่ห้าทีครับ นี่ก็เป็นแฮนด์นั่นเนี่ยครับที่ผมบอกนะฮะจะเป็นแบบเขาเรียกว่า สายคันเร่งกับ สายสวิตช์ปิดเปิดนะฮะเขาจะแยกออกมาคล้ายๆกับประกอบพวกเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับผม แต่เพียงแค่ว่าหัวเทียนเนี่ยมันจะอยู่เอ่อ ด้านบนแบบเปลือยแบบนี้เลยนะครับสองจังหวะ ใครบอกใช้ใช้สี่จังหวะสองจังหวะอันไหนดีกว่าแล้วแต่นานาจิตตังนะครับข้อดีข้อเสียต่างกันนิดหนึ่งครับ แล้วแต่บุคลิกภาพแต่ละคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการใส่สายคันเร่งนะครับ นี่ครับดันเข้ามาครับ
แยกนิดนึง
นี่แหย่เข้าไปมันจะมีหัวร่องอยู่นะครับกด กดคันเร่งนิดหน่อยครับ ที่เหลือก็สายไฟนะครับมันจะมีเป็นขั้วแบบนี้ให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปไล่อะไรเยอะแยะครับมีแค่สองเส้นครับ ให้สายไฟมายาวครับตัวนี้เผื่อไว้เลย เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่เหลือก็แค่ใส่ใบ
แค่น
สุดท้ายก็เป็นการใส่ใบนะครับอันนี้เราจะหงายท้องนะเครื่องตัดหญ้านะฮะ แล้วก็ใส่ใบนะครับผมแต่นี่เรา จะใส่ใบเพื่อประกอบการขายนะฮะอาจจะมีกล่องนะฮะแต่ถ้าท่านผู้ชมจะไว้ใช้งานก็ ไม่ต้องก็ได้นะฮะไม่ต้องแกะออกให้หมดเลยนะฮะนี่เราจะใส่ตัวรองไปก่อนนะครับ แล้วก็ดู ร่องตรงนี้เดี๋ยวก็ดูร่องตรงนี้นะครับ อืมเราก็แค่ หมุน มันจะมีร่องมันอยู่นะฮะ ให้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันเข้าหากัน นะครับผม โดยใช้ตัวหกเหลี่ยมอันเล็กสุดที่เขาแถมให้นะฮะ เป็นตัวล็อกนะครับผมนี่ใส่อย่างนี้ครับ เอาใบวางบนให้ตรงร่องนะครับหากผิดร่องนิดเดียวนะครับอันตรายถึงชีวิตนะฮะ ชีวิตร่างกายเราด้วยนะครับแล้วใบครอบนะครับ แล้วขันน็อตนะครับเกียวถ้าเราหงายท้องแบบนี้นะครับผม อ่าเกียร์มันจะอยู่สวนทางกันนะครับ ขันเข้าเนี่ยขันย้อนศรเข็มนาฬิกานะครับขันออกเนี่ยหากว่าเราจะถอนจะถอดใบนะครับ ให้เราขันเข้าตามเข็มนาฬิกานะครับผมหากเราจะขันให้แน่นเนี่ยก็คือขันย้อนศรเอา นะครับ กดไลค์แชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมMotorBeeด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ขี่รถเที่ยวแล้วครับช่วงนี้มาประกอบเครื่องตัดหญ้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับ บางทีหลายคนนะบ้านหญ้ารกร้างแล้วนะฮะอยากสั่งเครื่องตัดหญ้ามาประกอบเองนะครับดูคลิปนี้ไว้นะครับ สุดท้ายก็เป็นการใส่ cable tie ครับ สองจังหวะนะครับอัตราส่วนผสมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับผม หรือว่าถ้าบ้านใครนะฮะมีกระปุกแบบนี้นะครับ ไปทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมกระปุกแบบนี้ครับ ผสมง่ายๆนะฮะ มี limit ของมันอยู่ มองดูตรงไหนวะ
แล้วครับผม
นี่ครับ limit เติมน้ำมันให้ไปประมาณนี้ครับแล้วเติมออโต้ลูกให้เต็มขวดนี้เลยง่ายดีนะครับประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็เป็นการใส่รัด cable tie ตรงนี้หนึ่งที่ และตรงนี้หนึ่งที่จบแล้วครับการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับในรหัสรุ่นสี่หกศูนย์นะครับคราวหน้านะครับหากได้ประกอบเออสองหกศูนย์นะโทษทีนะฮะหากโอกาสหน้านะครับประกอบสี่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้ทีนะฮะท่านผู้ชมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ผมนะครับMotorBeeสวัสดีครับ